สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ นะวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านตูมตามนะ มีแมงทับพลูกับ
ไปเข้าไป
ช่างเดี่ยว นะครับ
ไปเลย
ที่อยู่ตรงนี้
อืม
เอาพากันไปไหนกันเนี่ยไปด้วยดิ
อืม
เอาแล้วช่างเดี่ยวทำอะไรครับ
อืม ถ้าผมวิศวะมา
อ่า ฮะ
วิศวะมาตรวจงานครับ
อ๋อ นี่ครับ
นี่นะคุณต้องทำป้าย
ช่างเดี่ยวผมก็ไม่ได้เจอโอ้โหนานแล้ว
นะ อ่า
งานแล้วผมก็มานี่แหละครับก็
อ่ะ
อันนี้
เอาวิศวะเอา
วิศวะนี่นะคุณต้องทำฝ้าดีๆนะ
แมงทับพลูนี่นะ อ๋อนี่สีเขียวนะครับอ๋องานฝ้านะครับ เอาละครับสองคนนี้เขาเล่นอะไรกันเนี่ย อ่า
ตอนนี้วิศวะก็มาตรวจงานแล้วครับแมง
อ่านะครับ
แมงอะไรจำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เจอหน้ามัน
บอกเขาหน่อยสิ
แม่งทัพฟู Channel นะครับ
โอ
อื
มีช่อง
้ย
ม
ช่อง เล็กด้วยสำรองด้วยช่องซูเปอร์แม่ Channel นะครับ
อ๋อ
โอ้ฝากทีสองช่องเลย
โอ้ฝาก
ไ
อ่า
ที
ป
สองเลยนะ
เดียวสองช่องเลย
โธ่
โอ้
เอายายน้องแพมน้องแพมไปไหนนะ
ช่องช่างเดี่ยวด้วยนะครับ
ไปเฮิรนบ้านป้าไหม
งานงานศพเหรอ
โอ้
อ๋อมีงานศพอยู่
ย ไม่ไปถึงไหนเลยผมนะ
อืมไปไปช่วยงานเขา
ช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงงานก่อสร้างนี่แหละ
อืม
ไปงาน
ในในหมู่บ้านไหมเนี่ย
นี่ผมจะทำได้แค่นี้นะครับวันนี้นะครับ
ในโคสูงเลยนะ
เดี๋ยวจะไปหาอุปกรณ์มา
หรือป่าไม้
บ้านป้าไหม
เพิ่มนะ
ป่าไม้อืม อ่ะน้องแพมก็ไปงานศพนะฮะก็
พรุ่งนี้ก็จะมา
เร็วไหมครับ
ส่วนตูมตามไปซื้อของใช่ไหมยาย
ครับผมก็ทำอยู่นี่แหละครับ
จ่ายของเบถามซ้ำ
ทำไปด้วยถ่ายไปด้วย
อืม ก็ยังไม่รู้ว่าตูมตามไปซื้อของตรงไหนเนาะ
แล้วเราไปซื้อเพลอยังวะ
อืมอืมอืม
คอนเทนต์ผม
เอาอะไรหมาตัวน้อยไปไหนแล้วครับ
เนี่ยไปเพื่อไปซื้อโอ้โหโหมีโชคโอ้โห
มีชงมีโชคใช่ไหม เอ้าทำไมวันนี้ไม่ค่อยเห่าอ่ะ
อันน่ะมันมีเฮา
ได
มีโชค
้ กับยาย
มีโชค
ทำไมไม่เห่าล่ะเห่าสักหน่อยสิ
อยู่กับยายซอ
อืมเมื่อวานละเห่าดีจังเลย
เนาะว่าจะพันเฮาเลย
เมื่อวานผม
<laughs>
เห็นยายซอขึ้นไลฟ์อยู่คือ เข้าไป
เดี๋ยวมันไปซื้อกับข้าวหมดไปเพื่อจะ
พอดีแมงทับพลูกับแมงบี้นะครับ
นะครับ นำโชคเห่าหน่อยดิ
มาตามหา
เห่าหน่อยเห่าหน่อยเร็วๆขอเสียงขอเสียง
ตูมตาม
เร็ว
ตูมตามไม่รู้ไปไหน
อืม
ไปไหน
อ่ะนะครับนี่เราก็อยู่ตรงนี้ห้องนอนอ่าตูมตามเนาะ
เรา
อันนี้ห้องนอนไหม
นะครับห้องนอนเขาก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ห้องนอนไม่ใช่ชายโสดนะอันนี้ห้องนอน
พอดีน่ารักน่ารัก
เนาะ
ครอบครัวนะ
อืม นี่นะครับ ห้องนอนของเขา
มันอยู่ที่
นะครับอันนี้ยังยังไม่เสร็จเนาะ
มัน
ยังไม่เสร็จ
ก็นี่ผมมาทำนี่แหละครับ
เหลือฝ้า
อ่าเหลือฝ้านะ
อุปกรณ์ไม่ครบเดี๋ยวจะไปหาอุปกรณ์
อ่ะ มีตู้เย็นนะครับตรงนี้มีตู้เย็น
เดี๋ยวนี้มีตู้เย็นมีตู้เย็นเข้ามาเสียบนะครับ
โอเคก็ดีหน่อยนะครับ อ่ะ
ก็ยัง
เดี๋ยวผมไปดูข้างหลังหน่อยนะครับ
เราก็จะตามวิศวะไปตรวจงานตรวจงานครับ
วิศวะอีกแล้ว
ตรวจงานรอบๆเลย
ไฟ
อะไรนะ
ไฟพวกอะไรเป็นยังไงวิศวะ
<laughs> เอาวิศวะนะครับทุกคน
พอจะได้ตังค์เขาไหมเนี่ย
อ่าได้ไหมได้หรือเปล่า
หรือยังไง
อะไรนะ
ต้อง
อืม
ให้วิศวะตรวจงานผ่านไปก่อน
อ่าวิศวะตรวจงานนะครับ
แล้วคุณก็ต้องเซ็นรับด้วยนะ
อ๋อต้องเซ็นรับด้วย
อ่า
เซ็นเซ็นต้องเซ็นผ่านอย่างเดียวนะ
ครับ
ไม่ใช่เซ็นซีซัวนะ
อ่ะ โอ้ก็เอาทำประตูนะฮะ ประตู อันนี้ก็
ไฟฟ้าเขา
เทปูนอยู่
มาติด
ยังเพิ่งเทใหม่ๆนะครับ
สายไฟขาด ทั้งที
ข้างหลังก็ตอนนี้ก็ก่อเป็นอ่ากำแพงแล้วนะครับผมเป็นฝาผนังแล้ว วันนี้เสร็จไหมครับไอ้ก่อผนังเนี่ย
ต่อยต่อยอีกรอบ
คิดว่าเสร็จไหม
ต้องถามช่างดู
ต้องถามช่างใช่ไหม <laughs> อ๋อถ้าเกิดด้านด้านหนึ่งเสร็จอยู่หรอกเฮ้ยแต่ก่อก่อนนิดเดียวไม่ใช่เหรอครับเพราะว่ามันเป็นตะข่ายอ่ะ ใช่ไหมพี่เดียว
อะไรครับ
อ่าข้างบนก็ใช้ตะข่ายอ่ะก็คือก่อปูนแค่หน่อยเดียวใช่ไหม
ก่อปูนขึ้นไปชนเหล็กราวเหล็กนะ
อ่า ครับผม
ชนราวเหล็ก
ส่วนราวเหล็กเนาะ
ครับแล้วก็จะเป็น
ห้องครัวจะเสร็จแล้วยาย
ตาข่ายแบบโล่งๆนะครับ
แต่ว่ารอปูนแห้งนะ <laughs> นะครับ
ตาข่ายแบบโล่งๆ
อืม
ขาลงๆเลย
รอปูนแห้ง
เราจะอย่าให้มันควันออกขโมงคงเช้งออกไปข้างนอก
มันจะกระโปรงโอ้เพ่งหรอกควันมันก็จะเอื่อยๆนี่แหละครับ
อ่า
คุณคุณมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับช่างคนนี้เขาทำงานเป็นยังไง
อ๋อทำดีมากเลยครับ
เออ
ทำดีมากนะครับโอ้ถ้าคุณพูดไม่ดีนี่ผมก็
ยอดนะครับผม
<laughs> เตรียมนะ
ช่วยคุณไม่ได้แล้วเกมเลยล่ะคุณนะ
อ่ะช่างเดียวผมมีลงมีเหล็กอยู่เนี่ย
โอเคฮะ
ไม่ไม่ไม่เอานิ้วดีดเอา
โอเคครับ คลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์
<laughs> เออ อ่าลิงรีบรีบชิ่งลงเลยอ่ะเอ้ยอะไรเนี่ย
เอาลงแล้วเหรอ โอ้ทิ้งเลย
นะครับแม่ครับ
โอ้อะไรกัน
โอ
สุดท้าย
้
นี่อะไรกันนี่อะไรกันนี่
รีบชิ่งลงคลิปเลยอ่ะ
มากครับผม
เอ
โอ
อ
้
โอ้แมงทับพลูอะไรเนี่ย
อะไร
โอ้นะครับร้อนตัว
คุณต้องเผยตัวตนคุณมาสิ
เอ
ตัวตนว่า
อ
ไม่ต้องเขิน
อ่ะอันนี้ก็เป็น
มีจังเถิด
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้สงสัยมีกำลังมีความรักนะ
ปูนนะฮะ ที่ไปสมนะครับผม
นะ รักนะ
แต่งตัวเหมือนคนมีราคีโอราศี
เนี่ยครับ ฮะราคีเดี๋ยวโอ้โหพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย
ราศีราศี ราศี
ทำไมช่างเดี่ยวรู้ครับว่าแมงทับพลูมีราคี
ฮะ ผมดูการแต่งตัวหน้าเขาแดงๆนะ
อ๋อ เอาหน้าแดงใช่ไหม
อืม
โอ้
หายเลยไหมนะ คนเหมือนกับมีความผิดอะไรเราพูดถูกแล้วเขาก็จะ
อะ เอาเหรอ
หลบๆนะนะ
เอาไปไหนแล้ว
เห็นไหมครับแอบแอบนะครับนะ
แอบแอบนะครับโอ้โหเอาแล้วแมงทับพลู
โอ้อะไรคนเรา
อยู่ไหนอะแอบส่องหน่อยดิ นะครับแอบส่องหน่อยนะครับคนคนคนมีราคีนะฮะ
ผมไม่น่าไม่น่าพูดความจริงนะ
นะครับ เอาจริงเหรอฮะ
นะ
อืมอืมอืม นี่ครับคนมีราคีนะทุกคน นะครับ หน้าจะแดง
แล้วเขาก็ไปนั่ง
นางเหงาแล้วนะ เรียกช่าง
ๆเอ
เออผมไม่น่าพูดความจริง
อ เฮ้ยทำไมรู้เนี่ย
ฝากขอโทษเขาด้วยนะ
ฮะอยู่แค่นี้เอง
ไม่ไม่ไม่ผมเบื่อเบื่อที่จะคุยกับเขาแล้ว
<laughs> อยู่แค่นี้เอง
แล้วผมก็มา
<laughs> อ่ะ
หาช่างเสี่ยมโอ้ช่างเชื่อม
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็มาดูกับช่างเขาต่อนี่แหละ
อืม
อืมอืม โอ้
ถือว่าสวยนะครับแบบนี้นะเขาออกแบบมาได้สวยมาก
สวยไหม
สองวันแล้วครับนะครับ ประตูบานเดียว
อ่าวันนี้น่าจะโอเคนะครับก็งานก็
อืม
เดียววันเดียวเพิ่งทำเมื่อเช้า
อา
โอ่้
<laughs>
ก็ผมพูดไปแล้วก็พูดให้คุณตอบโต้นั่นแหละ
อืม
อืมคุณผมพูดผิดคุณก็
เนี่ยคืนครับ
ชี้แจงมา
เดี๋ยวรอพื้นแห้งก่อน
ตอนนี้ก็รอปั่นรอปั่นหน้าครับ
ครับผมปั่นหน้าเนาะ
ก็เสร็จนะ
นะครับ
ด้านข้างก็คงขุดเป็นร่องเนาะเนาะเวลาฝนตกเนาะมันจะไม่ได้เข้าไงเนาะเพราะข้างในรู้สึกว่าจะต่ำ
เหมือนเหมือนเหมือนดินมันจะสูงนะข้างหลัง
ใช่ใช่
นะครับเหมือนดินจะสูงนะครับก็ต้องขุดร่องน้ำนะครับ
ห้างลิ้นบอกครับมันเป็นที่ไหนครับห้างลิ้นนะครับแหม่
หึ กำลังดินนะไง
ครับ
เป็นร่างน้ำ
เป็นล่างน้ำโอ้กระวาใส่ล่างน้ำอยู่แหม่
รางน้ำ เออ
โอ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพมุมไกลกัน
้ ผมอะ คุณพูด
นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะทุกคน
เข้าตลกนะ มาจากกรุงเทพนะ
ก็ช่างเขากำลังทำงานกันอยู่เนาะ
ก็แสดงความดีใจ
ก็ อ่า ตูมตามนะครับ เขาก็ อ่า ไปซื้อกับข้าวนะ เห็น เห็นว่าช่างเดี่ยวบอกงั้นนะ ไปซื้อกับข้าวนะครับ ไม่รู้ไปซื้อร้านไหนนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่การติดตาม
อืม ตอนนี้ผมรอตูมตามได้ประมาณเกือบสิบนาทีแล้ว ยังไม่มานะครับ
โทรบอกมันไปโพแต่ว่า
อืม
ผมผมมีเบอร์นะ
แน่ <laughs> โทรจิตแล้วครับตอนนี้ครับ ไม่มีเบอร์
เพราะว่า
อืม
ผมไม่ชอบคุยกับคนที่ไม่จะคุยกับผม
ยังไงเนาะ
เพราะว่าผมโทรมาทีไรเขาก็ไม่ค่อยรับ
อ้าว
ไปโพอยู่อยู่
โทรไปไม่รับเหรอ ถ้าเกิดว่าไปซื้อข้าวก็ผมว่าอยู่แถวขัวสูงนี่แหละ นะครับ อ่ะ คิดว่าตูมตามน่าอยู่แถวขัวสูงนี่แหละครับ ถ้า ถ้าซื้อกับข้าวน่ะ อ่ะ หลังจากแมงนาพู นะครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ชายลาคี ราคะ
ชายที่มีราคี
นั่น
เออ
แต่งตัว เดี๋ยวนี้คนเขาดูกันออกแล้วคนแต่งตัว
<laughs> เออ ดูมันออกนะ
แต่งตัวอย่างนี้เหรอ
แบบเราซอมซ่อแบบเรา
เออ
แก่ก็แก่แต่งตัวก็ซอมซ่อ
แต่อันนี้
อืม
โอ้โคตรหล่ออ่ะ
อืม
เขาหล่อตรงไหนอ่ะ
โอ้ดูชุดดิ
ไม่คนหล่อนะแต่ไม่น่าทอดแมงตัวนี้
ฮะ ไม่ทอด ไม่น่าทอดเหรอ ไม่กินเหรอครับ
ไม่กินไม่กิน
เอาไม่กินนะ
ผอมไป
หล่อมา
โอ้ หมดกัน
ต้องหน้า
<laughs>
อ่าหญ้าเขียวๆหน่อยนะ
ฮะ
มันอิ่มหญ้าอิ่มแล้วไม่น่าทอดอ้วน
โห อ่ะ นะครับ ก็ผมรอตูมตามนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ระหว่างนี้ นะครับ ก็มาดูความคืบหน้าของงานด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้เจอช่างพอดีเลยนะครับ หลังจากที่ ผมเคยมาแล้วสองครั้ง แต่ยังไม่เคยเจอช่างเลยนะ วันนี้ก็ได้เจอช่างแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า แมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ